สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ กลับมาพบกันอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะมาทำอะไรให้ท่าน ดูนะครับ ลองติดตามดูนะครับ ผม และท่านทั้งหลายนะครับ คงจะเคยได้ยินว่า เราทำสายอากาศขึ้นมาต้นหนึ่งนะครับ สายอากาศนะครับก็คือเสานะครับ เสานะครับทำเสาเนี่ย นะครับ แต่ชื่อเขานะครับ เรียกเป็นทางการก็คือสายอากาศนะครับ สายอากาศ ไม่ใช่เสาอากาศนะครับ เขาเรียกว่าสายอากาศนะครับ เราทำสายอากาศขึ้นมาต้นหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วแมทนะครับ แมทลงดีมากนะครับ แมทลงมา VSWR นี่ 1.0 นะครับ 1.01 1.02 1.03 นะครับ ก็คือ VSWR เนี่ยต่ำมากๆนะครับ ท่านก็คงจะเคยได้ยินว่า แมทสายอากาศ 1.0 ระวังมันจะเป็นดัมมี่โหลดนะครับ มันจะเป็นดัมมี่โหลดนะครับ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ SWR สายอากาศ 1.0 มันจะเป็นดัมมี่โหลดนะ ใช่ไหมครับ ผมว่าทุกท่านก็คงจะผ่านหูผ่านตามานะครับ ว่า มีแน่ๆ ได้ยินแน่ๆนะครับ วันนี้ผมเลยมาลอง มาทดสอบดูนะครับว่า สายอากาศ VSWR 1.0 เนี่ยกับ ดัมมี่โหลดเนี่ยนะครับ เวลาเราออกอากาศไปนะครับ มันจะต่างกันเยอะไหมนะครับ มันจะต่างกันเยอะมาก หรือว่ามันจะ ต่างกันนิดเดียวนะครับ กับระหว่างสายอากาศ VSWR 1.0 กับ ดัมมี่โหลด ที่ VSWR 1.0 นะครับ สำหรับเครื่องมือที่ผมใช้ทดสอบวันนี้นะครับ ก็มี Keysight นะครับ Signal Analyzer นะครับ N9010A นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Signal Analyzer นะครับ หรือว่า บางท่านก็อาจจะเรียกว่า Spectrum Analyzer นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Anritsu นะครับ Cell Master นะครับ MT8212E นะครับ จริงๆผมจะใช้ตัว รถชวานตัวมือถืออีกตัวหนึ่งนะครับ ทดสอบแต่ว่ากลัวว่ามันจะเห็นไม่ชัดนะครับ เห็นความต่างไม่ชัด ว่ามันต่างกันเกิดมันต่างกันนิดเดียวอย่างนี้นะครับ ระหว่างดัมมี่โหลดกับสายอากาศมันต่างกันนิดเดียว มันจะแยกไม่ออกนะครับ ผมก็เลยได้ใช้ตัว เครื่องใหญ่นะครับ ยกเครื่องใหญ่ลงมาจากรถโมบายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ เรามีเครื่องมือแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มี สายกาดนะครับ สายกาดตัวนี้เป็น quarter wave นะครับ เป็นสายกาด quarter wave นะครับ VSWR 1.0 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าของสายกาดนะครับ แล้วก็มี โหลดนะครับ เป็นโหลด cal นะครับ ของ NETDA นะครับ โหลด cal ของ NETDA นะครับ แล้วก็มีสายกาดรับนะครับ เป็น Motorola นะครับสเปกตรัมนะครับ สเปกตรัมอันนี้ก็ match ย่านความถี่วิทยุสมัครเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ค่าต่างๆ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดู ค่าสายอากาศก่อนนะครับ ค่าสายอากาศ VSWR เท่าไหร่นะครับ ความถี่ที่ผมจะทดสอบนะครับ ก็คือความถี่145 นะครับ 145.10 นะครับ ที่แรกว่าจะใช้ 145 เลยก็กลัวว่าจะเป็นการรบกวน ช่องเรียกขานนะครับ ก็เลย ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ เป็น 145.100 นะครับ ค่า VSWR นะครับ 145.100 นะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับ ก็ V อยู่ประมาณ 1.0 นิดๆนะครับ 1.06 1.05 นะครับ จริงๆมันลงจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ 145 นะครับ 1.01 เลยนะ แต่ว่ามันตรงช่องเลขขานก็เลยไม่ใช้นะครับ ก็เลยมาใช้ช่อง 145 100 นะครับ ซึ่ง V ก็ 1.0 เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณ 1.05 1.06 นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือสายอากาศ quarter wave นะครับ สายอากาศ quarter wave ตัวนี้นะครับ ส่วน ดัมมี่โหลดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดัมมี่โหลดนะครับ ผมจะหมุน ดัมมี่โหลดเข้าไปนะครับ ผมจะหมุนดัมมี่โหลดวัดดูซิว่าดัมมี่โหลดเขา 1.0 หรือเปล่านะครับ โหลดตัวนี้ก็เป็นโหลด L นะครับ L นะครับ L ทั้งหมดนะครับ โอเค ครับต่อดัมมี่โหลดเรียบร้อยนะครับ มาดู VSWR ของดัมมี่โหลดนะครับ 1.02 นะครับ นอนตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นดัมมี่โหลดนะครับ โอเคครับ ต่อไปยังไงนะครับ ผมจะใช้ตัว Cell Master ตัวนี้นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณออกไปนะครับ เป็นสัญญาณส่งสัญญาณออกไปนะครับ ผมไม่ใช้วิทยุสื่อสารเพราะว่าบางทีเรากดคีย์แล้วมันออกไปรบกวนข้างนอกนะครับ เพราะว่ากำลังส่งมันจะค่อนข้างสูงนะครับ ผมจะใช้เป็น Signal นะครับ Signal Generator นะครับ ส่งออกไปนะครับ แล้วเราก็จะมาอ่านค่านะครับ อ่านค่า dB เนี่ย ว่า มันมากี่ dB นะครับ ระหว่างดัมมี่โหลดกับสายอากาศนะครับ มันมาแรงไหมมันมากี่ dB มันต่างกัน dB มันต่างกันเยอะไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง มาตั้งค่าตัว ส่งเราก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็น Signal Generator นะครับ รอสักครู่นะครับ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากนะครับ ร้อนจริงๆ ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะครับ ร้อนตับแลบเลยนะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 145.10 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ย้ายความถี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งค่าหน้าจอแล้วท่านจะเห็นค่าต่างๆนะครับ มัน จะ เฉลยเร็วเกินไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนความถี่ใหม่เป็น 160 แล้วกันนะครับ 160 นะครับ ส่งตอนนี้อยู่ 160 นะครับ ไปที่ดัมมี่โหลดนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูหน้าจอสเปกตรัมเรานะครับ เราจะมาวัดความแรงของสัญญาณนะครับว่า ดัมมี่โหลดเนี่ยส่งออกมา ได้กี่ dB นะครับ แล้วก็สายอากาศ Quarter Wave VSWR 1.0 นะครับ ตัวสเปกตรัมเราเนี่ย Signal Analyzer เราเนี่ยรับสัญญาณเข้ามาได้กี่ dB นะครับ มันต่างกันเยอะไหมนะครับ ผมจะเซตตั้งค่านะครับ เราจะทดสอบที่ 145 นะครับ .100 นะครับเมกะเฮิรตซ์นะครับ ผมจะ span ไว้สัก 5 เมกก็พอนะครับ 5 เมกนะครับ span 5 เมกอ๋อมีคนใช้นะครับ เดี๋ยวมันจะกวนกันนะครับเดี๋ยวจะเห็นว่าเอ๊ะมันมีหนอขึ้นมานะครับ span สัก 2 เมกแล้วกันนะครับ span 2 เมกะเฮิรตซ์นะครับ โอเค span 2 เมกนะครับ ก็คือสตาร์ทอยู่ที่ 144100 นะครับ 144100 stop ความถี่อยู่ที่ 146100 นะครับ ความกว้างของหน้าจอก็อยู่ที่2เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน resolution bandwidth นะครับ กับ video bandwidth ผมไม่ปรับอะไรนะครับ ผมจะตั้งเป็น ให้เครื่องเขา auto ไปเลยนะครับ แล้วก็ผมจะไปตั้ง tag นะครับ tag นี่เป็น clear white ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ tag นี่เป็น clear white นะครับ clear white นะครับ มันจะได้เร็วดีนะครับ จะได้เห็นรูปคลื่นที่มัน real time นะครับ ส่วน detector สัญญาณนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น average นะครับ โอเคนะครับ จบนะครับ 145100 นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะ มา ดูนะครับ มาดูว่า ผมจะปล่อยสัญญาณออกไปที่ความถี่ 145100 นะครับ frequency 145.100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ 145.100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ปึ๊บ dummy load นะครับ NADA 1.0 นะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอ Spectrum Analyzer นะครับ ผมจะเปิด marker ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ 145.100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เนี่ย นะครับ มีเพื่อนสมาชิกใช้ความถี่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ marker 1นะครับ marker 1นี่มันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ทั้งที่เราส่งออกไปแล้วนะครับ เราปล่อยสัญญาณออกไปแล้วนะครับ signal เราก็ส่งออกไปแล้วนะครับ 145.100 เห็นไหมครับ หน้าจอสเปกตรัม ยังนิ่งอยู่ยังไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับ ยังนิ่งอยู่นะครับ dummy load ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผม single spectrum ไว้ก่อนให้เขาหยุดหน้าจอไว้นะครับ นะครับ ต่อไป ผมจะเอาสายอากาศนะครับ quarter wave V 1.0 นะครับ 1.0 1.0 นะครับ quarter wave 1.0 นะครับ ใส่เข้าไป ครับ แน่นๆนะครับ เสาหน่อยแข็งมากเดี๋ยวสัญญาณไม่นิ่งนะครับ โอเคตอนนี้ผมต่อ สายอากาศไปแล้ว quarter wave นะครับ quarter wave ต้นน้อยๆนะครับ ผมก็ ส่งสัญญาณออกไปแล้วนะครับ145 100เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู หน้าจอสเปกตรัมตอนนี้ผมโฮหน้าจอไว้นะครับ โฮหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด run นะครับ continue นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สายอากาศ V 1.1.05 นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ปึ้งมาแล้วครับสายอากาศ 1.05 นะครับ อ่านค่าได้ลบ 25 dB นะครับ 25.7 นะครับ 25.6 26 dB นะครับ 25 26 dB นะครับ ต่างกันไหมครับระหว่างดัมมี่โหลดกับสายอากาศนะครับ ค่า VSWR ก็ ไม่ต่างกันเยอะนะครับ VSWR 1.02 กับ 1.05 นะครับ ก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับก็ยัง 1.0 อยู่นะครับ อันนี้คือสายอากาศ quarter wave นะครับ V 1.05 นะครับ อ่านความแรงของสัญญาณนะครับที่ตัวเครื่อง Signal เนี่ยนะครับ Signal Gen เนี่ยเขาส่งไปที่สายอากาศ quarter wave นะครับแล้วก็ สายอากาศรับสัญญาณเข้ามาเป็น Motorola Spectrum นะครับ เข้ามาที่ตัวเครื่อง Signal Analyzer นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านค่าได้ 25 dB นิดๆนะครับ 26 dB 25 dB ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสายอากาศกับดัมมี่โหลดนะครับ V 1.0 ต่างกันนะครับเพราะว่าสายอากาศไม่ใช่ดัมมี่โหลดนะครับจะต้องมี ความถี่ออกมาแน่ๆนะครับมีสัญญาณออกมาแน่ๆนะครับ สายอากาศ V 1.0 ไม่ใช่ดัมมี่โหลดนะครับเพราะว่า ดัมมี่โหลดนะครับพอเขารับพลังงานเข้าไปนะครับเราป้อนพลังงานให้เขาเนี่ย เขาจะแปลงพลังงานเราเนี่ยเป็นความร้อนนะครับเป็นความร้อนนะครับมันจะไม่ออกมาข้างนอกหรอกครับนะครับมันจะเป็นความร้อนตัวเขาจะร้อนเลยนะครับ ส่วนสายอากาศนะครับสายอากาศพอรับพลังงานเข้าไปนะครับรับพลังงานที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยนะครับกำลังส่ง1 วัตต์ 5 วัตต์ 10 วัตต์เนี่ย เขาก็จะแพร่ออกมาเป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับ มันจะต่างกันนะครับ ในส่วนที่บอกว่าเอ๊ะทำไมสายอากาศมันร้อนนะครับ ถ้าเรา ไปโดนสายอากาศในขณะกำลังส่งเนี่ยร้อนแน่ๆนะครับ ร้อนแน่ๆมันจะไหม้เลยล่ะครับนะครับถ้ากำลังส่งสูงนี่ไหม้แน่ๆนะครับ แต่ ถ้าเรา ไม่ได้ส่งนะครับ นะครับกดอย่างยกตัวอย่างกดคีย์พูดสัก1 นาทีแล้วปล่อยเนี่ยนะครับ ตอนเราไปอยู่ใกล้สายอากาศมันเหมือนมันจะร้อนนะครับตอนกดส่งเนี่ยแต่พอตอนไม่กดส่งเนี่ยมันไม่ได้ร้อนอะไรนะครับเพราะว่า มันไม่เกิดความร้อนนะครับ ในกรณีนี้ที่ก็คือ ขั้ว connector นะครับขั้ว connector ต้องดีนะครับไม่ใช่เข้าขั้ว connector ไม่ดีนะครับเกิดการ spark การ arc นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเราใช้ antenna analyzer นะครับทดสอบสายอากาศนะครับเราวัดได้ V 1.0 นะครับ แต่พอเอาขึ้นเสาไปนะครับ วัดด้านล่างนะครับก็ 1.0 อยู่นะครับ แต่ว่าพอเรานำเครื่องส่งนะครับวิทยุสื่อสารเราเนี่ยกำลังส่ง 30 วัตต์ 50 วัตต์ นะครับบางท่านก็เป็น100 วัตต์ 200 วัตต์ 1000 วัตต์อย่างนี้นะครับอัดเข้าไปนะครับ แล้วเกิดความร้อนขึ้นมานะครับ เกิดความร้อนเกิด ส่งไม่ออกมั่งอันนี้พอกำลังส่งสูงเราส่งไม่ออกอย่างนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น ที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็คือจะเป็นที่อุปกรณ์ขั้ว connector นะครับ ที่เราใช้นะครับ มันหลุดหลวมไหมนะครับมันหลวมไหมแล้วมันทำให้เกิดการ spark การ arc นะครับ แล้วทำให้ ขั้วร้อนนะครับขั้วร้อนแล้วก็ สายอากาศมันจะร้อนนะครับมันจะร้อนเลยละนะครับเพราะว่าถ้าขั้วร้อนขั้วไหม้ขั้ว arc มันก็จะกลายเป็นว่ามันร้อนแล้วมันส่งไม่ออกนะครับ ในกรณีที่เราใช้ขั้ว connector ไม่ดีนะครับ ขันแล้วมันหลวมนะครับขันไม่แน่นมันหลวมมั่งนะครับ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็วิทยุสมัครเล่นเราก็หันมาใช้ตัวขั้ว N-type นะครับขั้ว N-type แบบนี้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เป็นขั้วเล็กๆนะครับ inner เล็กๆแต่ว่าทนกำลังส่งได้สูงนะครับ ก็ถ้าเป็นเทฟลอนนะครับ dielectric เป็นเทฟลอนก็ ทนได้เป็น800 วัตต์เลยนะครับ500 วัตต์800 วัตต์ได้สบายนะครับสำหรับขั้ว N-type นะครับ แต่ถ้าเป็น PL นะครับที่เราเจอปัญหากันบ่อยๆเลย PL ก็คือ inner เขาจะหลวมนะครับ inner เขาจะหลวม ผมหาแป๊บนึงนะครับพอดีไม่ค่อยได้ใช้ PL PL โอเคผมถอดจากเสาแล้วกันนะครับ ผมใช้เป็นอะแดปเตอร์ต่อนะครับ พอดีงานผมจะส่วนใหญ่ 100% ก็จะเป็น PL เป็น N-type กับปลั๊กดินนะครับ คือ PL อ่ะมันจะหลวมนะครับตัวเนี้ยนะครับไอ้กลีบบัวเนี่ยนะครับมันชอบหลวมนะครับ หัวบางรุ่นไม่ค่อยดีเวลาเสียบเข้าไปก็ไม่ค่อยแน่นนะครับพอส่งกำลังส่งสูงแล้วมันจะร้อนนะครับ มันจะ arc แล้วร้อนนะครับร้อนมากนะครับ ไหม้นะครับใช้ได้ไม่นานหรอกครับอย่างส่ง50วัตต์เนี่ย ร้อนชึงเลยนะครับสำหรับพวก PL เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่างกันไหมนะครับ ระหว่างดัมมี่โหลด กับสายอากาศนะครับ 1.0 เนี่ย ก็ต่างกันนะครับ ก็คือดัมมี่โหลด ไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับ เพราะว่าเขาแปลงพลังงานเป็นความร้อนหมดนะครับ ส่วนสายอากาศนะครับเขาก็จะทำงานของเขานะครับ ก็คือส่งออกไปเป็น คลื่นแม่เหล็กนะครับ ส่งออกไปนะครับ นะอันนี้ก็น่าจะเห็นชัดนะครับ ต่อไปก็คงจะ ไม่เป็นดัมมี่โหลดนะครับ เพราะว่าผมทำงานผมเวลาผม ทำสายอากาศไปติดตั้งผมจะ match ให้ลงต่ำที่สุดนะครับ ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ 1.0 1.05 อะไรอย่างนี้นะครับ หรือแบบ ไม่ได้จริงๆก็ขอให้ได้สัก 1.1 ก็ยังดีนะครับแต่จริงๆก็ต้องทำให้ต่ำที่สุดนะครับ เพราะว่าการ ออกอากาศนะครับ ก็จะดีด้วยนะครับ ส่วนเรื่องสายอากาศเนี่ยมันองค์ประกอบมันหลายอย่างนะครับ ทำไมเราทำ V 1.0 แล้วส่งไม่ออกอย่างนี้นะครับ V 1.0 แล้วส่งไม่ออกนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่าง folded dipole อย่างนี้นะครับ 4 element นะครับ เราทำยังไง 1.0 แล้วส่งไม่ออกนะครับ มันอาจจะเกิดจากการ array กันนะครับ ของ element แต่ละ element นะครับ array กันไม่ถูกสูตรนะครับ ไม่ถูกตามสูตรคำนวณนะครับ ว่าระยะห่างต้องเท่าไหร่ ระยะห่างจากตัวห่วงจากบูมเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ระยะห่างแต่ละ element ต้องเท่าไหร่นะครับ มันก็เป็นสูตรของเขานะครับ มันมีสูตรคำนวณนะครับ ถ้าทำไม่ถูกนะครับ หรือใช้ขั้วไม่ดี เวลาเอาสายอากาศแต่ละ element มา array กันนะครับ V 1.0 ลง แต่ว่าส่งไม่ออกก็มีนะครับ อันนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าทำสายอากาศ 1.0 แล้วส่งไม่ออกนะ มันอยู่ที่องค์ประกอบของการประกอบหรือการทำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ โดนดราม่าอีกแล้วครับผม <laughs> คลิปที่แล้วก็ สายนำสัญญาณครับ คลิปนี้ก็คลิปนี้นี่หนักเลยนะครับ เพราะว่า มันจะไปหักล้างกับความคิดของหลายๆท่านนะครับ ผมว่าผมน่าจะโดนหนักสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทำใจไว้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่แนะนำตั้งคำถามเข้ามานะครับ ก็ลองถ้ามีเวลาก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่รับชม ช่างหลิวคนเดิมสวัสดีครับ